VISPRO อาหารเสริมสำหรับดวงตาที่อ้างอิงสูตร ALES2 สูตร ALES2 ถูกวิจัยและพัฒนาโดยทีมนักวิจัย สถาบันดวงตาแห่งชาติ ประเทศสหรัฐอเมริกามากว่า 20 ปี ALES2 ให้ผลในการลดความเสี่ยง และชะลออาการของโรคจอประสาทตาเสื่อมได้มากถึง 40%ซึ่ง ALES2 ประกอบด้วย สังกะสี วิตามินซี วิตามินอ e, ลูทีน ซีแซนทีน ทองแดง ซึ่งช่วยชะลอความเสื่อมของโรคจอประสาทตาเสื่อม และช่วยเสริมบำรุงจอประสาทตา และเลนส์ตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมด้วยบิวเบอรี่ ที่อุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานิน ช่วยในเรื่องการมองเห็น และลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา โอเมก้า 3 สามารถบรรเทาอาการตาแห้ง ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเส้นเลือดที่ผิดปกติ ที่เกิดจากโรคจอประสาทตาเสื่อม และโรคที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดในจอประสาทตา ดูแลดวงตาของคุณวันนี้ด้วย VISPRO ที่อ้างอิงสูตร ALES2 งานวิจัยระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา VISPRO เพราะเราแค่ดวงตาคุณ